ไม่ค่อยเซียนค่ะ
อ้าปากขึ้นอ่ะ
น้องดวงไม่มีคอมเมนต์นะคะ
กินก่อนค่อยคอมเมนต์
กินก่อนกินก่อน
น้องดวงเป็น
ชิมด้วยเหรอ
ชิมดิ
เอาก็ต้องกินสิเธอเธอ
นึกว่าโชว์เฉย
กินเม็ด
ดวงบอกชิบหายแล้วกู
อันนี้มันยิ่งกว่าคอมเมนต์แล้วเนี่ย
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะอ่ะเริ่ม อ่ะเริ่ม
ไอ้สองรอบเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
โอ๊ย นี่จัดเต็มแล้วนะ
วางถุงก่อนก็ได้นะ
สวัสดีครับหนุ่มเองครับกับชุมชนคนไกลบ้านทีวีวันนี้จะพาไปรู้จักและชิมรสส้มผักเสี้ยนกันที่อ๊อกฟอร์ดครับ
มันยิ่งกว่าหนักกว่าคายทิ้งนะเนี่ยต้องกินด้วยเหรอ อันนี้มันยิ่งหนักกว่าคายทิ้งนะเนี่ย
เอาดวงดวงดวงต้องกินด้วยสิดวง present แล้วอ่ะ
อันนี้มันหนักกว่าคายทิ้งอีกนะเนี่ย หนักกว่าพี่แดงอีกต้องกินด้วยเหรอ
ส้มแซ่บไหมดวง
เปรี้ยว
แซ่บ
ถึงใจ
แซ่บ
มันต้องมีปาก
ตายิ่งไม่
ดูหน้าดวง
ตายิ่งเล็กเล็กยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่มันยังไงนี่น้อง
นี่
ตายแล้ว
เงิน นาฬิกา
ต้องได้กี่อัน
พี่แดงไม่ต้องเปิด
ต้องได้กี่อันได้เท่าไหร่
ตายแล้ว
ต้องได้กี่อันเหรอ
โอ้สาธุขอให้ห้าร้อยพาวเถอะ
ชิบะวัน
อันนี้ก็ถุงเงินใช่ไหม
two
เฮ้ย
แต่มีหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมมีถุงเงิน
คนไทยเจอกันก็ไม่ทำอะไรหรอกก็มีแต่กินดูสิเนี่ย
สิบ
สิบปอนด์
เอามาให้ดู
สิบปอนด์พี่แดงต้องเผื่อ
ไตปลา
เฮ้ยสิบปอนด์
ใช่ไตปลา
โอ้ยห้าร้อยแน่เลยว่ะ
ไม่ถึง
จริงเหรอศูนย์ศูนย์
อย่าไปดูไปดู
ศูนย์ศูนย์แล้วเหรอ
อันนี้มันมันแกงอะไรนะพี่อันนี้มันอะไรนะ
พี่มันได้ประมาณ
กระเพาะปลาค่ะ
กระเพาะปลาเออพูดผิดกระเพาะปลาไม่ใช่ไตปลา
หกสิบพาว
นี่อุ้ย ลูกบ้านเขา
อันนี้ก็ตื่นเต้นด้วย
เดี๋ยวทำความสะอาดให้
เฮ้ยได้เจ็ดสิบ
ร้อยหนึ่งพี่แดง
ร้อยพาว วางถุงก่อนก็ได้นะ
ได้ยังได้ยังเมื่อกี้
ได้แล้ว
ฉันทำอีกรอบฉันคงไม่เอาแล้วฉันตามสามอ้ายแล้ว
ยี่สิบ
ทำอะไรกินกันมี
เย่ร้อย
มีกระเพาะปลา
พอดีแหละวันเกิดไอ้เต้ย
หาเส้นไง
มีไส้อั่วไส้อั่ว
ไส้ของวัว
เออเส้นขนมจีน
มี
นี่แหละ
จะเอาลงไปถุงหนึ่งไหมฝน
ไวน์ แล้วก็จะมีส้มตำกินสักหน่อย
มีเส้นหมี่อะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
นี่ไงเส้นหมี่
perfect เลย อืม หนูกินเอ็มแล้ว
นั่น
หนูก็อยากกินกับ
นี่ไงเส้นหมี่
เดี๋ยวกินส้มตำ
เส้นหมี่
ดวง มีดวงลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวตำส้มตำ
หนูกินอิ่มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตำมั่ว
ถ้วยเบลเลอร์เลยเมื่อกี้หมด
เดี๋ยวตำมั่ว
เดี๋ยวสักหน่อยก็จุบุจุบุจุบุ
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ของเขาเนี่ยนะอ้ายของเขาเนี่ยนะ
ร้อยพาว
ใครชนะนะคนไหนชนะ
It's July, it's not me, but I do for her.
ยุลานี่แหละได้ร้อยปอนด์วันนี้จิ๋วจิ๋ว
อ้าวเหรอ โอ้ยโชคดีจัง
Thank you,
พอดี เลย
พี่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 แดงหนูซื้อต่อสามห้า
thank you. เออ พี่ดาเออพี่แดง thank you for กระเพาะปลา
น่าตื่น
ตอนแรกจะเลี้ยงฟรีเปลี่ยนใจแล้ว
ดวงใจ
เต็มปากเลยค่ะ
มันทำไมไม่ห้า hundred pound เนี่ย five hundred
เขาก็ไม่ทำอะไรกันหรอกเขาเจอกันเขาก็
ถ้าเป็นไอ้นี่
เล่นการพนัน
โอ้โห
นับเลขนับเลข
นับเลข ได้ร้อยปอนด์เขาบอกได้ยังไงอ่ะพี่แดงมันถูกยังไง
ก็นี่เป็นนาฬิกานาฬิกานาฬิกานี่ก็สิบนาฬิกานี่ก็สิบ ถ้าเป็นเครื่องบิน เครื่องบินนี่ก็สิบ เครื่องบินนี่ก็สิบใช่ป่ะ
พี่พักพี่ซื้อให้หนูสิข้างหน้าน่ะ
แล้วก็มีนี่พอร์ต แล้วก็สิบนี่ก็เป็นเงิน นี่ก็ได้อีก
เนี่ยอยากเล่น
ผู้
อย่างละสิบ
ร้อยหนึ่งตั้งร้อยหนึ่ง
เชี่ยวชาญ
สามสิบพอดีเป็นทั้งหมดเป็นร้อยหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่ให้เท่าไหร่พี่ได้พี่
อืมผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้สี่เอ้ย
วันนี้ทำงานทั้งวันได้ยี่สิบ
ได้ทุกใบเลยเหรอ
ฝนทำไมแกถึงต้องกินเส้นวะมันไม่อิ่มหรอ Thank you
ไม่มันกินไม่เป็นอ่ะมันไม่มีเส้นมันกินไม่เป็น
มันอร่อยอ่ะพี่ มันอร่อยอ่ะกินกับเส้น
ก็กินไปเถอะ
อ๋อคนคนกุดข้าวปุ้นดัดจริต
หมี่
พี่พี่กินเส้นไม่ได้พี่ว่าไม่อร่อย
เพราะว่าเขาเด็กเส้นไงออไทย
แล้วก็
อ๋อพี่กิ่มบอกกำลังออกมาเจอกันเด้อ
ปรุงหน่อยเนาะใส่ไอ้ น้ำส้มสายชูนิดนึง
พี่กิ่ม
บอกว่ามาเร็ว
ไอ้ฝนใส่ต้มน้ำร้อนนี่ใส่เส้น
เส้นไหนอ่ะ
ก็เส้นมึงไหนบอกมึงเจอเส้นหมี่ไม่ใช่เหรอ
พี่บอกเจอเส้นหมี่
ไม่รู้มันเส้นอะไรไม่รู้เป็นแข็งๆอ่ะแต่เหมือนมันเป็นเส้นหมี่
มันเป็น
ก็เส้นหมี่นั่นแหละ
แมนใส่ไปโหลด
กูเหลือไส้ไปโดดคุณ
งั้นก็ต้ม
เราอันเนี้ย
เดียว
ไอ้ฝนไอ้ฝนพี่ยังนะพี่พี่แบบ
พี่ยาจะมาแล้วก็ขอเขาเลิกก่อนเลย
พักอันนั้นไอ้ฝน พักเอียงคุณพักเสียนพักเสียน
อุ้ยนั่นนะเอาเอาสมมติเสียนมากิน
อะไร
ส้มผักเสี้ยนอ่ะเอามาชิมสิฝีมือฝน
บอกขอเห็นอยู่ข้างมันแมนต้นพักเสียนอยู่บ่
เอาของฝนมากินก่อนนะชิมฝีมือฝนดู
อยากกินกับลูกกับมามาเสิร์ฟนะแม่
คนคนนี้มันหากินจริงๆเนาะอยู่ที่ไหนก็
อีหยังกับ
ฝรั่งเขาจะรู้ว่าเขามันกินได้นะผัก
เป็นไงอยุ่นี่เน่นกะนี่กินได้ไหมกินได้ไหมคะก็รู้อยู่บางอย่างมันกินเมื่อไหร่ก็อย่ามาโพดถามมันกินไม่
คนไทยนี่มันแบบว่าเออ หวย
มา
ได้
หวยหวยไทย
ไม่ไอผักตัวเนี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า garlic mustard นะ
หวยไทยก็มีมาถึงนี่อยู่อังกฤษ น้ำเต้าปูปลาก็มี ไฮโลก็มีมาพักเซียนดองอังกฤษอีกโอ้ย
บ้างก็ได้
ไม่จำเป็นเลย
ตรงเกิน
ไส้อั่วนี้ร้อยลอยนะ
อร่อย
ดาราเขายังไม่แอปกันเลยคนธรรมดาจะไม่แอปทำไมดูน้องๆแพทสิ
เฮ้ยพี่เอ้ยนี่นี่นี่
ไม่ธรรมดา
ไส้อั่วก็งั้นๆแหละ
อ๋อฉันไม่ได้ทำค่ะฉันซื้อ เนี่ยแหละพอดีเลยเดี๋ยวป้าป้าป้าศิลาแกก็จะโอเคเลย
ป้าป้าส้มป้าส้มก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทอดแซ่บๆกินกับตะมุมหุงให้กิน
ใครนะ
ของฟรีอะแดกๆไปเถอะ
นี่ใคร อันนี้ใคร
อ่ะ ใครจะนำเสนอส้มผักเสี้ยน
อะไรนะ
ฮะ
ของฟรีเด็กๆพูดไม่เพราะ
คิมเหรอ
ใครจะเป็นคนนำเสนอส้มผักเสี้ยน
รับประทาน นะ
น้องฝนเหรอ
รับประทาน
ไม่ไม่เสนอแล้วเขาบอกไม่อร่อยฉันไม่อยากเสนอ
อ้าว ไม่นำเสนอเลยเหรอนี่ส้มผักเสี้ยนมาจาก
ไม่เจ้าของแล้วนำเสนอ ทดสอบมาเดี๋ยวน้องน้องดงเสนอค่ะ
ในในอังกฤษ นะน้องดวงอ่ะน้องดวงนำเสนอเลย
นำเสนอนะคะนี่คือผักเสียน
คนทำไม่ค่อยเซียนสิเนี่ยผักมันก็ไม่อร่อย
คนทำมันมีแต่เสี้ยน
กรุบกริบกรุบกริบค่ะ
เอ้ย
คนทำไม่ค่อยเซียนค่ะ
อ้าปากขึ้นอ่ะ
น้องดวงไม่มีคอมเมนต์นะคะ
กินก่อนค่อยคอมเมนต์
กินก่อนกินก่อน
น้องดวงเป็น
ชิมด้วยเหรอดีนึก
ชิมดิ
อ้าวก็ต้องกินสิเธอ
ว่าโชว์เฉย
ชิมดิ
เธอ
ดวงบอกชิบหายแล้วกู
อันนี้มันยิ่งกว่าคอมเมนต์แล้วเนี่ย มันยิ่งกว่าหนักกว่าคายทิ้งนะเนี่ยต้องกินด้วยเหรอ อันนี้มันยิ่งหนักกว่าคายทิ้งนะเนี่ย
อ้าวดวงดวงดวงต้องกินด้วยสิดวง present แล้วอ่ะ
อันนี้มันหนักกว่าคายทิ้งอีกนะเนี่ยหนักกว่าพี่แดงอีกต้องกินด้วยเหรอ ทำหน้าเหมือน เหมือนนั้นเหมือนนั้นมันกินยาบ้าหรืออะไรประมาณนั้น
นึกว่าไส้เดือน
อืมงอมงอมงอมอร่อยไหมดวง
เดี๋ยวกินดินนิดนึง
ส้มค่ะ
ส้ม
ส้ม
ส้มแซ่บไหมดวง
เปรี้ยว ถึงใจ
แซ่บ
ทำไมต้องมีปาก
ตายิ่งไม่
ดูหน้าดวง
ตายิ่งเล็กเล็กยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่มันยังไงนี่น้อง
แซ่บมาก
นี่คนทำคนทำอยู่ฝั่งนี้ตะเด
นี่คนทำไส้อั่วอยู่นี่
สาวฝน
แซ่บด้วยค่ะ
คนทำไส้อั่วนี่
แซ่บนะคะ
แต่ถ้า
เป็นอาหารที่ว่า
หนูไม่กินเค็มงานหนูก็เออหนูไม่
นี่นี่นี่
อยู่ประเทศอังกฤษ
กินเค็มก็โอเคอยู่
คนทำไส้อั่วอยู่นี่
แต่มันเป็นผักที่ผักอีสาน บ้านคอยเอิญผักเสียน
เออนี่นะเจ้าของเรา present นี่
เฮ็ดเองเธอแรกในชีวิต แต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
อืมแซ่บบ่
อืมจังสี่เลย
โอ้โหนะ
แซ่บ
ดูหน้ามัน
แซ่บแซ่บคนนะเน้นเน้น
ต้องคนทำต้องชิมเอง
แซ่บแซ่บ ปลาอัว
ใส่อ้วผู้ใดเฮ็ดใส่อ้ว
ซื้อมาก
ซื้อมา ป้าศิลานเอสซื้อมาจากไหน
เจสันว่าจะชื่อเจสัน
มันมีหลายเจสันมีเจสันโดเจสันห้าเจสัน
ไม่รู้นะ
แล้วพักที่ไหน
ไม่รู้อะ ไม่รู้สึก
ผู้หญิงตัวอ้วนๆกลมๆมันนะ
ไม่ผู้หญิงตัวเล็ก
คนไหนวะ
เอาเครื่องเสร็จยังจะได้สับมะละกอ
น่าเสร็จแล้วแหละน่าเสร็จแล้ว
น้องหนุ่มดูซิเครื่องเสร็จยังหนู จะได้เอามีดเอาอะไรมาขูดมาสับมาเฉาะเปาะเปาะแปะแปะ
อ่าเดี๋ยว
โอเคไหม
ก็มันก็
ก็หยิบออกมาก่อนก็ได้หยิบเอามีดออกมาก็ได้
เออก็หยิบเอามีดมา
อันไหนสีเขียวหรือว่าสีฟ้า
สีนั่นสีเขียวไม่ได้หรอกต้องสีฟ้า สีเขียว
สีฟ้าใช้ดีเนาะ
เป็นยังไงครับ ส้มผักเสี้ยนที่อ๊อกฟอร์ด ถ้าชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้นะครับ นี่เป็นเทปแรก ถ้าเกิดว่าชอบมากก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยครับ บาย